ไปตลอด
สบายดีพี่น้อง มาสุขุสุคน
สบายดีพี่น้อง สบายดีจ้า
เฮ็ดหยังเอออ้น
กินหนังกระถิน
กินหมากกะทินฮะกินข้าวแล้วพี่น้อง กินข้าวอยู่ซ่องของอัน กาหน้ากับตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อพาน้องๆมามื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
ได้แล้วเลย
สบายดีพี่น้อง
แล้วเลยเฮ้ย
กุ้ง
เด้งแล้ว สวัสดีพี่น้อง
มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดว่าอ้นใหญ่แล้ว
น้องนุ่งมะลินดำมือในวันอาทิตย์
วันอาทิตย์เป็นวันหยุดของบ่าวตาถ้ำก็เลยพาเพิ่นมาลิ่นน้ำเอื้ออ้นเด้อพี่น้องเด้อ กินมกไก่
สิมกไก่วะ
กินมกไก่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยถ่ายกันได้
<laughs> เอาอยากถ่ายเพื่อซองพ่อเมียนี่กับพี่น้องเอ้ย อืมน้องนุ่ง คุณน่ะกับเบาเต้น่ะกับคู่หนึ่งนี่กับคู่หนึ่งโอ้ยสามคู่แล้วพี่น้องเอ้ย สามคู่แล้ว แม่ครัวตัวโปรดมาแล้ว
เอาเกลือใส่แล้วก็เอาน้ำใส่พี่น้องใส่น้ำเกลือ
ใส่กระหล่ำนะ
พี่ปี้ใส่พี่กับใส่ใส่กระหล่ำใส่
เอ้ยเห็นอยู่ปีก็เขาบ่ได้ซื้อ
ค่อยๆมุกใส่กระหล่ำค่ะ
บ่เอ้ยบ่เคยเห็นจักเถื่อ
เนาะกลับเลย
เคยแต่กิน
บัดที่เมื่อจะถ่ายคลิปเอเต้
คนน้อยก็เตรียม เครื่องที่จะใส่มกเด้อพี่น้อง
เตรียมกับพี่น้องซอยซอยละสินะ ตำ เอากุ้งเพื่อกระทำการตำเลยพี่น้องเด้อ ตำหัวข่าหัวชิงไข่ใบมะกรูด เอาเศษมกพี่น้องยังกระเทียมเนาะลืมใส่กระเทียมนะพี่น้อง
เฮ็ดหยังหัน
ตำหัวไข่พี่น้องกับหัวข่า
ตำพอจิงไข่ให้ปลาโอน เครื่องเอือบบ่นี่
เครื่องมก
เอาเครื่องมก มีหยังแน่นี่
กระเทียมหัวข่าหัวชิงไข่ใบมะกรูด
ไข่พี่น้อง
โอ้แววกูก็ตำใส่บ่
แม่น
เออ แนวนั้นเนาะ
แก่ข้าวเลย
เบิ่งเขาซอยกันได้พี่น้องกระนุงกระนิงได้ คอยเป็นมือกล้องคอยจับเลยได้คอยได้ คอยหลักถ่ายเอาเลยได้ อืม ซอยกันได้พี่น้อง มื้อนี้แดด แดดแต่ว่าบ่ฮ้อนดอกมีลมอยู่อากาศเย็นอยู่ เบิ่งแม่ครัวเฮ็ดกับข้าวกับกุ้งแห้ง ว้าตกคนละไส้เลยได้เนี่ย มันยังอันนี้ <laughs> คนละไส้เลย
มันแห้งกับถูก
เพิ่นได้เป็นคนซื้อมาอ้นน้อยได้ซื้อผักซื้อมะเขือมา ไปตลาดมื้อเช้านี่ลืมก็เลยให้อ้นน้อยซื้อมาเข้ามาอีก ตำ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  จอยนั่นก็ดีคือกันอย่างเบาก็โตนะอดเนาะใครก็อ้วน
ใส่ยังชมกระโตแต่ได้โอนบ่คือที่เฮานะมักง่ายๆ
มันในกระควัดอันนี้ใส่ปนกับผักกะหล่ำที่อ้นน้อยซอยไว้เลยพี่น้องเลย
บ่ใส่อันข้าวเบื่อ
อ่าจักแล้วแม่ครัวบ่บ่ใส่ข้าวเบื่อข้าวเบื่อหามาไว้แล้วได้เลย
มีเส้นร่อนเอาเส้นร่อนใส่น้ำพี่น้อง
ใส่เส้นร่อนทาข้าวเบื่อเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ค้าตำตำข้าวเบื่อบัดนี้เมื่อกี้นี่ตำมันนั่นแล้ว ตำใส่กันแล้วก็แล้วเลยเมื่อกี้นี่
ใส่แป้งนัวน้ำ กระเดิกกระเดิกมาก่อน น้ำมาหาน้ำ
คันซ้ำน้อยพดบอกเอ้ยว่า
ใส่แซ่บ
ใส่ไข่ใส่วุ้นเส้น ผักกะหล่ำ เปลี่ยนเลยพี่น้องเมื่อกี้นี้คันซ้ำมันน้อยโพดก็เลย
เปลี่ยนใส่หม้อ
เอา ใส่หม้อใหญ่
ยังไม่ได้ปรุงเลยพี่น้องยังสิปรุงอยู่เลย
หาหน่วยเนาะ
ยังพันได้ใส่ตอนไก่เลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราขลุ่นก่อนแล้วก็เราก็เอาตอนไก่มาแล้วก็ขลุ่นแล้วก็ปรุงมัน
โอ้น้อยก็เตรียมมัน
อีกตอน
สิเฮ็ดมกเลยเด้อพี่น้องเพิ่นเอือบเรียบร้อยแล้ว
ใส่ ใส่กระซ้ำก็ได้เออใส่กระถาง มาสุก
ยังบ่ทันได้ทาย
เอาในห้องมันโอ้โหเหี่ยเหี่ยพี่น้อง มือใหม่เด้อพี่น้องเด้ออ้นกันนะ นี่
เขาเสร็จหมดแล้วได้ทั้งหน้าน่ะ
นี่คือก็ ถ้าโจ๊กไม่จิ้มแขวดูเงินกับเออเงินวะเงินกระเป๋าเงินเนาะ นี่ไม่จิ้มแขว
กระเป๋าตัวอ้น
โอ้ยเหี่ย
เอาบ่พ่อค่ะบ่อ้น
ในกระเป๋าเอานะ
ให้กินแขกไว้เอาหายค่ะ
ยามันบ่พอ
บ้านมันลายอันอยู่ได้
บอก
อืมอันหนึ่งก็มันเป็นสิบอันผม เพราะว่าสีแดงเขาชาวหมด
หอดเนาะ
อืมนี่ได้เยอะ
มีแต่ข้างหมอซึ่งขึ้นนะพี่น้อง มกไก่เด้อพี่น้อง <laughs> ได้งามอยู่บ่ทำมกกินเนาะบ่จำเป็นว่าพิธีพิถันว่างามก็ได้พี่น้อง
งามเลย มาเต็กเห็ด บริงานเลย
เอากินน้ำเย็นบ่
มันเห็น
เบิ้งสิอัน เอาหน่อไม้ออกก่อน
เอานี่ใส่ เอาเพชรใส่น้ำพี่น้องเลยนี่เพชรใส่ เอาผักนางตู่ใส่ ผักนางตู่ใส่ ทำการห่อแล้วกัน ใส่แล้วพี่น้อง เคี่ยว หมกที่สองนี่ หมกที่สอง โอ้ยเหี่ย
ให้อ้นน้อยเห็ดผู้เดียวเลยได้อพี่น้องเอ้ย
ได้เลยเนาะ
บ่ได้ซอยเพิ่นทำได้
มกบ่ได้เป็นดอกเด้มกกับบ่ได้งาม พี่น้อง
ยาดอกเฮามกกินเองเฮาบ่ได้มกขาย
ตามพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเห็ดมกไก่ให้อ้นใหญ่พี่น้องออกมาก็ได้ บ่อยากกินฝีมืออ้นน้อยบ่ได้กินโดนแล้ว เห็ดมกให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าแต่บอกกันมาเราได้อ้นน้อยกับพี่น้องเอ้ย
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นหน่อยเด้อฝากติดตาม บ่าวเต้นำพี่น้อง
เราเตะสวรรค์เนาะ
เต้สวรรณเขต
เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนเข้ามารับชมช่องอ้นน้อยมหาไซเด้อ
บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบายจ้า